พอแบบมีน้องณดามานี่เลยนะคะ ก็มีการออกอีเวนต์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ มันมีมุมที่ทำให้คนดูแล้วมีความสุขอ่ะ คือออกแต่ละครั้ง
คือ คือแบบคือเชื่อไหมเมื่อวานพอออกเสร็จปุ๊บไป search ในเน็ตดูใหญ่เลยเพราะเราจะดูแฟชั่นน้องนาดาว่าน้องนาดาจะแต่งอะไรไปเมื่อวานคุณแม่ก็จัดให้คุณลูกเต็ม
ค่ะ ค่ะ
steam นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ติดกงติดกิ๊บสวยแล้วก็มีผู้ช่วยมาช่วยอีกนะคะเพราะว่าควงกันเป็นสะใภ้ไงสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่ก็คือควงกับพี่นุชนุสบานะคะที่พาลูกชายมาด้วยครอบครัวนี้เขารักกันนะจริงๆคือทุกคนแบบเข้ากันได้ดีหมด
เป็นพี่สะใภ้ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเขาบอกว่าจะมีพงมีแผนไปเที่ยวด้วยกันด้วย
อ่านะคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่าเขาจะมีการหยอกกันยังไงคุณแม่คุณลูกเนี่ยนะคะว่าจะพูดถึงกันยังไงบ้างไปเลยค่ะ
ค่ะ
สะใภ้คู่ อ่ะให้กบก่อน
เป็นยังไงบ้างอะคะก็ ปกติก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะพี่นุช <laughs> ก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกในรอบที่กบทำงานมานานแล้วพี่นุชทำงานมานานเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่เราได้มีโอกาสมาเจอกัน
อะไร
ค่ะ จริงๆก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะพี่น้องเขาก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วเจอพี่ปุณด้วยเจอป้านุชด้วยเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ก็จริงๆก็สนุกดีนะคะต่อไปก็จะรับงานเป็นแพ็กเกจนะคะใครสนใจ
เป็นครอบครัวเนาะ
ตายละเออใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ
ดีค่ะ
ไม่หรอก
ต้องเบิ้ลสองเท่าหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่หรอกไม่พูดเล่น
ไม่ธรรมดาซอฟๆใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆแล้วงานที่เกี่ยวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เราก็มีส่วนอยากอยากที่จะทำให้เขามีความสุขที่สุดอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกกบบอกอ่ะที่บ้านเราก็เจอกันอะไรต่างๆอยู่แล้วแต่งานบางทีเนี่ยตอนช่วงที่กบไม่มีลูกลักษณะงานมันไม่เหมือนกันอย่างนุชก็จะออกงานพวกนี้มาบ่อยแล้วคืองานที่เกี่ยวกับแม่และเด็กอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเหมือนกับว่าทำไมเราไม่เคยไปด้วยกันแต่ที่พอกบมีลูกงานมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆกันแล้วไงเป็นคุณแม่คุณลูกอะไรเงี้ยค่ะก็มีความเป็นไปได้ที่จะแบบมาเจอกันบ้างอะไรบ้าง
มีการปรึกษาอะไรกันไหมคะ
อือ
เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่นุชเป็น เอ่อก็เรียกว่าธรรมกร
อืม
ก็จริงๆงานนี้กบก็ไม่ทราบนะคะเพิ่งมาทราบไม่กี่วันนี้เองว่าแบบเราจะได้เจอพี่นุชเพราะว่าทางทางทางทีมที่ติดต่อไปบอกว่าเนี่ยจะต้องมาเจอพี่นุชด้วยเขาบอกโอ้ดีจะได้มาเจอเพราะว่าปกติก็เจอก็
อืม
เจอกันอยู่แล้วอะค่ะก็มาเจอจะได้มาเจอกัน
ใช่ตอนแรกก่อนหน้านี้นัดกันไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะแบบยังวางแผนกันอยู่ว่าจะไปพัทยาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องทำงานก็ไม่คิดว่าบังเอิญอ่ะแล้วมันยุ่งๆอ่ะนุชก็เพิ่งรู้เหมือนกันคือนุชเพิ่งรู้เมื่อเมื่อวานนี้เองอ่ะลืมจริงๆลืมคิววันนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ตลกมากเลยเนี่ยทีมงานยังต่อว่าอยู่เลยอ่ะแล้วลืมด้วยนะคะแต่ว่าโอเคยังไงก็แล้วแต่ก็ก็ดีใจนะที่ที่แบบว่าเราได้ได้ได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช่งานเราก็เจอกันอยู่แล้วอย่างณดาอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักเจอกันอยู่แล้วโดยเฉพาะกับปุณเขาจะติดปุณมาก
ใช
ใช่่วันวันนี้คือตอนแรกปุณกบยังบอกเลยบอกปุณมาหรือเปล่าได้มาช่วยต้อนช่วยอะไรอะไรเงี้ยแต่ปุณพอดีติดเรียนพิเศษ
ใช่ เพราะว่าพี่ปุณเขาเลี้ยงเด็กเก่งค่ะพี่ปุณเขาเลี้ยงน้องเก่งแล้วก็คนนี้เขาติดพี่ปุณ
อืม ใช่
พี่ปุณคนเลี้ยงเก่งยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เลี้ยงยังไงบ้างคะ
เลี้ยงไง
เขาก็มีคือเด็กวัยสิบสองอย่างพี่ปุณเขามีลูกล่อลูกชนแล้วเขาก็มีหา เกมมาให้เล่นแล้วเขาก็ชวนดูไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาเขาโตแล้วแล้วก็น้องเยอะไงน้องหลายคนเขาก็จะแบบเป็นพี่ใหญ่หลอกล่ออุ้มน้องได้สำหรับพี่กันเนี่ยก็จะคอยคอยดูน้องอยู่ห่างๆจดจดจ้องๆอยู่แต่ว่าเขาก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะเป็นพี่ชายที่น่ารักคอยมาดูน้องให้
อืม
ไปเที่ยวพัทยานี่ใครเป็นคนคิด
อืม
งานนี้อะไร
ตอนแรกตอนแรกกบจะไปเยอะกว่านั้นนะแล้วพี่ดึงดึงไว้นะกบจะไปชวนไปมาลดีฟนี่แล้วลูกลูกเก่งมากว่ายน้ำเก่งมาก
ไม่เป็นไร
มาลดีฟพระเจ้าพี่เลยบอกเอาพัทยาก่อนเหอะอะไรเงี้ย
ไม่แต่เดี๋ยวแพนต้องไปเดี๋ยวต้องไป
อ่าทำไมพี่กบอยากไปทะเลอะครับทะเล
ก็ไม่หรอกจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็
เออ
ยังไม่ได้มีโอกาสคือคือรู้สึกว่าเราไปกันครอบครัวเดี่ยวเดี่ยวอ่ะมันก็จะเหงาเหงาใช่แล้วครอบครัวนี้ก็มีพี่ปูนมีพี่กันที่แบบยังน้อยก็จะแบบช่วยเล่นกับณดากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังก็เลยชวน
เหงา อืม คือหาคนช่วยเลี้ยงว่างั้นเถอะ
<laughs> ไม่ใช่ก็คือแบบเห็นแบบเออชวนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออพี่นุชไปไหมพาปุณกันเพราะปุณกันก็ค่อนข้างโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายน้ำเก่งด้วยก็จะได้ไปช่วยสอนน้องว่ายน้ำ
อืม
จะไปกันเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ไม่ว่างกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะดูเป็นช่วงนี้เขาปิดเทอมอยู่นะคะ
ใช่ใช่
อ๋อครับ
แบบปุณกับการก็อาจจะไปก่อนเปิดเทอม
ครับ ถ้านี้ได้ไปแสดงว่าเป็นครั้งแรกป่ะครับที่น้องนาดาจะได้ไปทะเลใช่ป่ะครับ
ไม่ได้เคยไปทะเลตอนเด็กๆแล้วค่ะเคยเคยหนีเคยหนีน้องน้ำ
หนี
นี่
หนีน้องน้ำไปภูเก็ตมาช่วงหนึ่งแล้วค่ะ
เออใช่ไปภูเอ้ยเราไปหนีน้ำเออไปด้วยเอ้ยใช่ไป
ไปไปด้วยกัน ใช่ใช่
ไปภูเก็ตตอนนั้นน้ำท่วมไง
ไปภูเก็ตมาด้วยกัน
เราไปด้วยกันใช่ใช่
เริ่มเริ่มชินกับการออกงาน อีเวนต์บ่อยๆแล้วเพราะว่า หลายงาน
เฮ้ยนาดาดึงอะไรของเธอ
นาดาโซนมาก
ชอบเล่นหัวไม้
นาดาก็ค่อนข้างคุ้นแล้วอะค่ะเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเจอแบบพี่นักข่าวหรือเจอสื่อเยอะๆก็ยังไม่ค่อยยิ้มแต่อยู่บ้านเนี่ยจะยิ้มเก่งพูดเก่งแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยยิ้มยังไม่ยิ้มยังไม่ค่อยคุยเท่าไหร่
หล่น
หลายๆคู่แม่ลูกเริ่มแบบรับงานพรีเซนเตอร์แล้วเมื่อไหร่จะ
ยืนขึ้น
ค่ะ
เออ
อุ้ย ก็ ต้องรอคนติดต่อมาค่ะอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ต้องรอ condition ที่ตรงกันนะคะเออรอข้อตกลงที่ตรงกันแล้วก็รอณดาเลิกซนอันนี้ค่ะ ณดาจะไปแล้วเหรอคะ
มีบ้างใช่ไหมครับ
มีติดต่อมาบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่ลงตัวค่ะ ค่ะ
เริ่มสู้กันละเริ่มสู้กันละ
เอาโอเคโอเคโอเค
ไปแล้วค่ะ
ให้เราพักก่อน
อ่า
โอ้นิดนึง
เขาเรียก
รูปเลยดีกว่ามาแยกเลย
เสร็จแล้วเราของเรา